Yo what's up ทุกคนนะครับหลังจากที่ผมเก็บเงินมาโคตรเยอะนะตอนนี้บอกเลยว่าเป็นพันกว่าแบบก็จะเรียกยังไงดีนะฮะทุกคนบอกเลยว่ามันเยอะมากๆเลยครับวันนี้เนี่ยผมก็ทำภารกิจที่ผมแบบว่าจะเก็บเงินได้สำเร็จแล้วต่อไปคือผมจะมาอัพดาบนะฮะทุกคนครับตอนนี้ผมใช้เป็นดาบเคียวตัวนี้เนาะเป็น rank D นะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะอัพมันไปถึงเลเวลเป็น double S หรือเปล่านะครับบอกเลยว่าใช้เงินและใช้เวลามากๆนะโอเคเดี๋ยว step แรกนะผมน่าจะต้องอัพเคียวขึ้นไปอีกก่อนนะทุกคนโอเคตอนนี้นะครับ137เองนะครับ37 T นะโอเคต้องอัพไปอีกเยอะนะฮะ
เดี๋ยวเรา warp มาซื้อดาบก่อนละกันนะครับ
เคียวก็ซื้อตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่มันคือเคียวอันนี้นะโอ้โห 1.33 QA นะครับทุกคนไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่คือมันเยอะมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะซื้ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยไปอัพดาบทีเดียวแล้วกันผมบอกเลยว่าถ้าผมไม่หยุดคลิปตรงนี้เนี่ยมันยาวแน่ๆฮะทุกคน โอเคทุกคนตัดภาพมาตรงนี้ก่อนนะผมจะลองมาอัพดาบมันก่อนดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้ผมซื้อเคียวมาค่อนข้างเยอะนะ rank E นะแล้วก็จะมาอัพไปเรื่อยๆนะครับอ๋อ rank C เดี๋ยวนะ ผมต้องกด rank E สิไปกดอะไร rank C วะเดี๋ยวนะ rank E E E แล้วก็ต้องโอเคใช้ทอง เอ้ยไม่ใช่ใช้เพชรสิ rank D rank E ฮะโอ้โหผมต้องอัพไปเท่าไหร่วะทุกคน คือโคตรเสียเวลาเลยเว้ยโอ้โห <laughs> แล้วแม่งกว่าจะเสร็จอะ ต้องอัพต้องซื้อต้องอัพต้องซื้อฮะทุกคนโอ้โหต้องทำงี้วนไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ my god โคตรนานบอกเลยโคตรเสียเวลาแล้วคือวันที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับวันนี้นะคือพรุ่งเนี้ยเกมจะอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับผมไม่รู้นะว่ามันจะมี เกาะมาใหม่แล้วก็จะมีดาบใหม่หรือเปล่านะครับ จริงๆกูว่ากูเอา ดาบใหม่ในวันพรุ่งนี้ไม่ดีกว่าหรอวะแต่ไม่เป็นไรฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราค่อยไปทำใหม่แล้วกันนะฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเคียวเนี่ยมันจะสุดแค่ไหนนะฮะฟาร์มมาตั้งนานครับทุกคนโอเค เราลองไปอัพกันก่อนนะฮะทุกคนผ่านมาเร็วเหมือนโกหกครับทุกคนตอนนี้นะเหลือเงินอยู่ที่22 80 QA นะครับจากโอ้โหจากประมาณ800 900นะ ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แหละนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถ้าไม่พอคงต้องไปฟาร์มต่อนะทุกคน โอเคผมน่าจะซื้อได้ประมาณเท่านี้นะทุกคนนะตอนนี้เหลือแค่160 25 T นะทุกคนไปลองไปอัพกันดูแล้วกันนะครับตอนนี้ผมมีเป็น S นะมีแค่2อันนะขาดอีก S หนึ่งนะฮะทุกคนคือมันใช้ S 3อันเนี่ยมันก็จะเป็น double S เลยนะของผมนะโอเค โอเคครับทุกคนไม่พอจริงๆด้วยนะ rank D ไม่พอจริงๆด้วยเดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมน่าจะมี S ตอนนี้ผมขาด A อีก A แค่อันเดียวนะ ผมขาด B โอ้โห คือผมน่าจะต้องฟาร์มอีกประมาณ100นะ100 QA นะก็น่าจะได้แล้วนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหผมบอกเลยว่าใช้เงินเยอะมากนะใช้เวลามากในการฟาร์มนะทุกคน นี่ฟาร์มมาแล้วนะครับ188 QA นะครับแล้วก็ทำการซื้อแบบรัวๆไปเลยนะทุกคน โอ้โหบอกเลยว่า ใช้เวลานานมากนะครับทุกคน ดุมาก บอกเลยว่าโคตรสุดนะฮะดาบเล่มนี้นะเคียวเล่มนี้สิไม่ใช่ดาบ มาทุกคน C ฮะอัพไปเลย E โอเคเราก็อัพ E ไปเรื่อยๆเนาะทุกคน อัพไปเลยอัพไปเลย โอ้โหอัพจนแบบ อัพจนง่วงอะตอนเนี้ย สักทีฮะทุกคนมา ตอนนี้นะครับเราได้เป็น SS แล้วนะทุกคนเอ้ยแต่ยังไม่อัพนี่โอเคปั๊บ ปั๊บมาทุกคนครับเป็น double S เรียบร้อยแล้วนะครับมาเลยมาดู damage เลยเท่าไหร่ damage ยืนของมันคือ 616.64 T นะทุกคน นะประมาณนี้นะครับเราก็จะมาทำการ enchant ด้วยนะ enchant มันด้วยนะทุกคน มา enchant มันเลยดีกว่านะครับ ผมมีผงเท่าไหร่วะทุกคน เดี๋ยวนะขอกดดาบก่อนแล้วก็กดอันนี้ใช่ไหมใช้77ผงนะครับทุกคน โอเค ลุยเลยละกันนะครับ ปึ๊บโอ้โหอันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โห ฟึบเฮ้ยได้ขั้นหนึ่งว่ะ ไม่เอาฮะทุกคน ปึ๊บโอ้โห <laughs> อยากได้ damage เว้ยเฮ้ยโอ้โห ระดับ2ระดับ1ไม่เอา ระดับ1โอ้โหโคตรเกลือเกลือจัด เฮ้ย VII อันนี้โอเคนะ แต่เดี๋ยวดิจริงๆมันสุดได้กว่านี้ปะ จริงๆมันสุดได้แค่8ได้ไหมใช่ไหมทุกคน เหลืออยู่ปะวะ น่าจะได้อยู่มั้ง โอเค โอเคผมกัดฟันเลยผมอยากเอามันสุดนะฮะ ฟึบโอ้โหเกลือโอ้เกลือ เกลือเกลือ เกลือฮะโอ้โหแม่งอย่างเกลือเลยเว้ย หมดยัง โอเคได้อยู่ มา เฮ้ย อันนี้มันเพิ่มดวงใช่ปะโอ้โหของหมดพอดีเลยฮะทุกคน คือผมน่าต้องใช้ตั๋วไหม โอ้โหแม่งอย่างเกลือโอเคผมใช้ ticket ละกันนะฮะทุกคน มันเล่นไม่ได้ว่ะทุกคนเอาจริง damage มันน้อยเกินนะฮะ damage มันน้อยไปนะฮะทุกคน มาอย่างน้อยขอ damage ก็ได้วะ ฟึบ อีกสักที ระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งโอ้ตอนนี้เหลือ84ครับได้อยู่มั้งได้อีกประมาณสัก2รอบนะครับ มา2รอบทุกคน ขอรอบเดียวได้ไหม รอบเดียวได้ไหม รอบเดียว ฟึบ ฟึบเฮ้ยโอเค ระดับ7ฮะได้อยู่ได้อยู่อันนี้แหละ อย่างน้อยมันก็ 4.54 นะครับ QA นะ อันนี้คือใช้ได้นะทุกคนอย่างน้อยมันก็มีให้เราเล่นอยู่เนาะเดี๋ยวเราลองไปทดลอง damage กันดีกว่าเนาะว่า damage มันจะเท่าไหร่นะครับทุกคน โอ้ 4.55 QA ครับทุกคน บอกเลยว่าเอาเรื่องนะทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคเลยนะครับทุกคน นะผมว่าผมน่าจะลงพวกดันอะไรได้แล้วแหละนะครับทุกคนน่าจะไหวระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้า patch หน้ามาเนี่ยผมจะไหวหรือเปล่านะครับทุกคนน่าจะมีดาบใหม่มานะทุกคนนะ